เวลา 18:25 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เสด็จแทนพระองค์ไปยังลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ วัดราชนัดดาราม ทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 31 มีนาคม 2567 ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และของส่วนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่ 3 เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2330 และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2394 สิริพระชนมพรรษา 64 พรรษา ทรงครองสิริราชสมบัติเป็นเวลา 27 ปี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการ ทรงนำพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นการศึกสงคราม และการคุกคามจากชาติตะวันตกด้วยพระปรีชาสามารถด้านการพาณิชย์ ทรงจัดตั้งระบบเจ้าภาษีในอากร ส่งผลให้มีรายได้แผ่นดิน และมีเงินเหลือจ่ายในพระคลังจำนวนมาก ยังทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และทรงก่อสร้างและบูรณปฏิสังขรณ์พระอาราม ทั้งในพระนครและหัวเมืองต่างๆ รวมทั้งทรงฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม ก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบัน โดยคณะรัฐมนตรีกำหนดให้วันที่ 31 มีนาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า และถือเป็นวันสำคัญของชาติ โดยพระราชสมัญญา พระมหาเจษฎาราชเจ้า มีความหมายว่าพระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นใหญ่